ตอนอัพมาเป็นสี่สองครับยากไหมครับ
ตอน up ไปเป็นสี่สองก็คือ
ครับ
ตอนนั้นแบบดันดันทุลังหน่อยอะครับ คือ
อ่า
เราวิ่ง half ก็แค่ ตอนนั้นสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงสี่สิบสองชั่วโมงห้าสิบเราคิดว่า
อืมอืม
เอ้ย
ครับ
ถ้าเกิดไปสี่สองมันก็น่าจะได้สักประมาณเอ่อหกสักหกหกชั่วโมงกว่าๆ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ
ครับ
การวิ่งมันไม่ใช่ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่า
ไม่เออ เออ
เราวิ่งเท่า half เท่านี้แล้วเราบวกไปอีกเท่านี้
อืมอืมอืม อืม
บวกค่าความเสี่ยงไปอีกนิดหน่อยแล้วมันจะได้
อืมอืม อืม
มันจะได้อย่างนั้นเลย
อืม
มันก็ไม่ใช่ก็คือว่า
อืม
วิ่งมาราธอนแรกเนี่ย ที่ตรงบ้านไร่มาราธอนจังหวัดจังหวัดจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
ผมไปวิ่งมาราธอนครั้งแรก
ครับ
ครั้งนั้นน่ะ พอไปถึงเนี่ย มันจะมีระยะก็คือมีระยะสิบหกโล ตอนแรกเป้าหมายผมไปที่นั่นเนี่ยเพื่อไปลงระยะสิบหกโล
อ่า
แต่ว่าพอ ไปถึงจริงๆแล้วสิบหกโลอ่ะกับสี่สิบสองโลอ่ะ
อ่า
สิบหกโลเนี่ย ดูมันตัวเล็กมากเลยอ่ะ ดูในวงตรงนั้นน่ะหน้าแบบสนามวิ่งแห่งนั้นน่ะ
ครับ อ่า ครับ
ไม่ค่อยมีใคร ที่จะสนใจคนวิ่ง
อ่า อ่า
คนวิ่งสิบหกโลเลย
อ่า
ผมก็เลยเหมือนเฮ้ยมันมัน
อ่า
ดูมันเหมือนไม่มีตัวตนเลยว่ะ
<laughs>
แต่เราอยากมีตัวตนใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราอยากมีตัวตนแล้วแล้วแล้วงานนั้นเนี่ยไองานสี่สิบสองโลเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
มันเป็นงานที่วิ่งฟรี
อืมเอา
คือคือคือวิ่งฟรีเราก็เลยอยากลองเฮ้ยแทนที่เราจะลงสิบหกโล
เออ เอาเลย
เราก็ลง สี่สองไปเลย
เอาเลย
เพราะว่าเราคิดว่ามีแต่คนเตือนบอกว่าเฮ้ยจะรีบลงไปไหน
<laughs> อ่า
ลงไปเดี๋ยวมันไม่จบมันยากนะ งานนี้บ้านไร่มาราธอนนี่คือเป็นลักษณะ เอ่อสนามคือ
โอ้
วิ่งออกไปตอนประมาณตีสามเนี่ยแล้วก็วิ่งออกไปประมาณสัก
ครับ
น่าจะสักสิบเจ็ดโลมั้งครับ แล้วก็วิ่งขึ้นเขา
โอ
ที่เขาเรียกว่าเขา
้
อ่าเอ่อ อีมาดอีไซหรืออะไรเนี่ยเป็นเขาของแบบชุมชนกะเหรี่ยงเขาจะขึ้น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 
ครับครับ ครับครับ
ขึ้นไปตรงนั้นน่ะ จนกลับตัวข้างบน แล้วก็ลงมาเนี่ย
โอ
ตรง้นี้อยู่ประมาณห้าโล ตอนแรกผมวิ่งดี วิ่งไปกับพี่คนหนึ่งวิ่งวิ่งดีมากเลยปับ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 สิบห้าโลนี้น่าจะประมาณสักเอ่อ
ครับ
ชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงกลางๆได้ช
ครับคั่รับ
วโมงกลางๆได้แต่ว่าพอมาถึง
ครับ
พอมาถึง ขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ชันมากครับ ด้วยความที่เราไม่เคย
อืมอืม
แล้วยิ่งกล้ามเนื้อ พอเรากลับตัวมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดโลแล้ว
อืมอืม อืม
ไอ้ไอ้ซ้อมเราก็ซ้อม ปกติผมซ้อมอยู่แค่ห้าโล
อืม ครับ
สิบโลอย่างมากก็สิบสองโลพอเราเจอเหตุการณ์อย่างนั้นแดดมาครับ
ครับ ครับ โอ้ โอ้
โอ้โหตอนนั้น
ครบเลย
แล้วที่เราเตรียมตัวไปอ่ะ เราเตรียมตัวไปวิ่งแค่สิบหกโล
อ่าอืม
เท้าพองครับอาจารย์
ครับครับครับ
ผมใส่รองเท้า
ครับ
คือหน้ามันแคบ
ครับครับ
เท้ามันพอง
ครับ
เท้ามันพองสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันเลย
ครับครับครับ
ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาพองอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นวงๆแบบมีน้ำต้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งอยู่ข้างใน
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
เราก็ทีนี้เราก็เดินเดินแบบแบะแบะเท้านะครับเพราะว่าเกิดลงเท้าเนี่ยมันจะเจ็บมาก
เรียบ ครับครับ อืมอืมครับครับ
เราก็เลยแบะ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 
ครับ
เดินไปจนถึง เอ่อประมาณสามสิบกว่าโล
ครับ
สามสิบกว่าโลเดินกลับมาทางเส้นเดิมที่เราไปแหละแดดร้อนๆนี่แหละแล้วก็หิ้วรองเท้าเอ่อแล้วก็หิ้วน้ำโอเลี้ยงเดินถือมา
ครับครับ ครับ ครับ อ่าอ่า ครับ
โชคดีว่าสนามนั้นน่ะมันไม่มี cut off สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มี
อื ม
cut off ก็คือเขาก็ปล่อยให้เราวิ่งเต็มที่แหละเขาให้เราไปเต็มที่
อืม ครับ ครับ ครับ
จนมันมาถึงประมาณสามสิบห้าโล
ครับ
ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยมันมีตลาด ตลาด ตลาดชุมชนนะฮะ
อ่า
ผมก็เดินเข้าไปซื้อรองเท้าแตะรองเท้าแตะนันยางคู่คู่ละไม่กี่บาทนี่แหละ
<laughs> ครับ ครับ
ใส่เลยแล้วก็
ครับครับ
ถอดรองเท้าไอ้คู่นั้นเดินถือไปเพราะว่า
ครับ เออ
มันยังใหม่อยู่นะซื้อรองเท้าคู่หนึ่งก็ตั้งหลายพันใส่เดินถือไป
ครับอ่า ครับ เออใช่ช่วงซื้อ
เดินแบบแบะเท้ากว่าจะถึงงานนั้นผมใช้เวลาไปประมาณสิบชั่วโมง
ครับครับ
ครับเอ่อจากจากปล่อยตัวไปตีสามมาถึงเส้นชัยน่าจะประมาณเกือบเกือบเที่ยงอ่ะ
ครับ โอ้ย
หรือเที่ยงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คืออ่ะฟูแรกจะพูดว่าวู่วามก็เกือบใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เกินระยะเรา
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวเท่าไหร่แต่แต่แต่ที่พี่โต้งเล่าวันนี้มันมันมันสนุกนะ
ใช่ใช่
<laughs> มันเป็นความทรงจำใช่ไหมล่ะ
ครับ คือคือคืออันเนี้ยจำติดตาติดใจแล้วจากแล้วจากสนามฟูลนั้นน่ะ
เออ
อีกหลายเดือนกว่าที่ผมจะได้ ลงฟูลอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพอพอจะลงอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนเหมือนคุณ
เออ
คุณภรรยาเขาจะเป็นห่วงอะนะครับเฮ้ยอย่าไปลงขนาดนั้นเลยเธอวิ่งแค่นี้ก็พอแล้วอย่างวันนี้เราก็อาเชื่อพอสักพัก
ครับครับเออ เออ นี่ มัน
ไอ้สังคมรอบข้างมันพาไปครับคนนู้นก็ฟูคนนี้ก็ฟู
ครับ ครับ ครับครับ
หลังจากนั้นผมก็ไปลงตรงไปน่าจะเป็นหาดใหญ่มาราธอน
ครับ
ก็คือชะตากรรมก็คือเหมือนเดิมไม่ได้ดีกว่าเดิม
<laughs>
ไม่ได้ซ้อมมาแบบประเภทที่จะวิ่งมาราธอน
เออครับ ครับ
จบให้นั้นภายใน้สักห้าสักหกอะไรอย่างนี้ไม่เคยก็คือ
โอ ย เออ
เดินเดินเดินก็คือจบเหมือนเดิมแหละครับหกหกหกชั่วโมงปลายๆอะไรอย่างเงี้ยแดดร้อนเปรี้ยงอยู่กลางทุ่ง
อ๋อ โอ้ คือ ครับนี่เออนี่ว่าจะถามด้วยว่าความคิดหลังจากฟูแรกแล้วอ่ะเราคิดยังไงกับฟูครับ
หาดใหญ่ คิดยังไงกับฟูอุ้ยจานไม่มีใครหรอกผมบอกได้เลยไม่มีใครหรอกถ้าเกิดไม่ใช่คนที่ซ้อมมาจนแบบ
จะไปต่อไหมหรือ <laughs> อ่า
เอ่อความเร็วมันได้แล้วก็เก่งอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีใครบอกหรอกเอ้ยจะไปฟูต่อไปเมื่อไหร่
ครับ ครับครับ ฉันติดใจไม่มีอ่ะมีเลย
ไม่มี เลิกกูเลิกเลยดีกว่ากูไม่ไปอีกแล้วกูทรมานอะไรอย่างเงี้ย
เออเออครับครับ ครับ
ผมผมก็คือกะกะว่าจะจะไม่ไปอีกแล้วแต่ว่าด้วยสังคมที่แบบรอบๆข้างเขาก็ไปกันเนาะเขาก็ปกติกันแล้วยิ่งผมไปเข้ากลุ่มกวนกวนเพื่อนมากลุ่มเพื่อนชื่อสายเที่ยวกินวิ่งทีมนี้จะเป็นสวเป็นผู้ใหญ่
ครับ ครับ อืม <laughs>
มากๆเลยอายุแบบหกสิบเจ็ดสิบทั้งนั้น
ครับครับ ครับครับ ครับ
แล้วแกจบมาราธอนมาเป็นร้อยทั้งนั้นนะครับ
โอ้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงเราไป
นั่นเลยใช่เลยเพราะว่าด้วยความที่ผมอยู่เนี่ยผมจะคบเกี่ยวกับพวกพี่พี่รุ่นใหญ่พวกพี่ๆเนี่ยจิตใจดีด้วยแล้วก็สอนเรา
ให้เราไป ครับครับ ครับ ครับ
สอนเราให้เราไปในแนวทางที่ถูกที่ควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตนะครับเรื่องการวิ่งเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการดำเนินชีวิตไม่ให้มันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับครับ อืม อืม โอ้โหนี่ อันนี้ดีอ่ะคือ คือผมพูดตรงๆคือผมไม่ค่อยสนเรื่องเทคนิคการวิ่งหรอกคุณต้องวิ่งรอบขาคุณต้องแต่ตรงนี้ที่ได้รับรู้สัมผัสคือ
ครับครับครับ
คนที่เขาดีๆหรือสังคมที่ดีเขาให้ mindset ที่ดีกับเราเขาดึงไอเนี้ยดึงเราไปมากกว่าอีก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แม้ร่างกายเราจะยังไม่ไหวอ่ะเขาดึงเราไป
ใช่ จนตั้งแต่บัตรนั้นจนถึงบัตรเนี้ยผมบอกจริงๆเลยมาราธอนผม New พี บี ผมก็แค่ ห้าชั่วโมงต้นๆก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ดีหรืออะไรมากมายก็อยู่กลางๆแต่ว่า
ครับ ครับครับ ครับ
ผมได้เจอสังคมที่ดีได้เจอเพื่อนที่ดีได้เจอ
ครับสังคม เออ
พี่ๆ
ครับ
น้องๆที่ดีแค่นี้ผมก็ happy แล้วครับ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> พลังบวกล้วนๆวันนี้คุ้มมากที่ผมวิ่งมา สำหรับพี่โต้งแล้วว่าพี่โต้ง นิยามการวิ่งฟูลมาราธอนหน่อยครับระยะสี่สิบสองอ่ะ นิยามมันหน่อยมันเป็นโลกของอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรมันถึงต่างกับมินิอะไรอย่างเงี้ยครับ
การ การการวิ่งฟูลมาราธอนเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่คือไม่รู้นะใครจะไป ultra หรือใครจะไปไหนอะผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมอะผมทำแค่เนี้ยผมมีความสุขกับการใช้การใช้ชีวิตในระยะฟูลมาราธอนผมใช้เวลาในการในการเดินทางแต่ละมาราธอนเนี่ยผมบอกได้เลย
เออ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  เออ ครับ
ไม่มีใครที่จะรู้เส้นทางละเอียดเท่ากับนักวิ่งหรอกผมเนี่ยอยู่กับมันประมาณแบบสนามละห้า
เออ
หกเจ็ดชั่วโมงเนี่ยผมอยู่กับมันเดินอยู่บนก้อนหินทุกก้อนก้อนดินทุกก้อนก้อนทรายทุกก้อน
อืม อืมอืม
ผมก็รู้สึกมีความสุขแล้วเราได้อยู่กับตัวเอง
อืม อืมอืม
เราได้อยู่กับตัวเองเราได้คิดเราได้คิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจไม่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการอยู่กับครอบครัวเรื่องอะไรพวกนี้
อืม อืม ครับ
ผม ผมได้อยู่กับ ผมได้อยู่กับมาราธอน
ครับ
ผมบอกได้เลยมาราธอนของผมอ่ะมัน
อืม
มันมันสอนคนทำให้คนมีความสุขทำให้คนมีความทุกข์แล้วถ้าเกิดใครเข้าถึงนะใครเข้าถึงสามารถที่จะไป
ครับ อืม
ไปถึงมันได้เรื่อยๆเนี่ยนะ
อืม
จะทำให้เรารู้สึกว่า ยกย่องที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดพนักงานคนใด จบ จบระยะฟูลมาราธอนมาแล้วเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคะแนน
อืม โอ
สำหรับ้ สำหรับคนที่ไปสมัครงานให้เป็นพิเศษ
โหสุดยอดอ่ะ
เพราะว่าคนที่ผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยเขาจะมีความกระตือรือร้นมีความแข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็ง
ครับ โอ้
แล้วทำให้เราสามารถผ่านพ้น
อืม
ผ่านพ้นอุปสรรค
โอ้ยอันนี้ดี
ได้อย่าง
เอ
ได้อย่างแข็งแกร่งอะครับ
โอ้โหอันนี้ดีอ่ะอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันมันเหมือนมันเหมือน
ใช่ใช่ผมเคยเจอมา
เป็นเป็นเป็นเกียรติประวัติหนึ่งของชีวิตนอกจากเกียรติประวัติแล้วเขาใช้การวิ่งฟูเขาดูดูจิตใจกันได้ดูคนคนนี้ได้
ใช่ ได้ได้ใช่ใช่ใช่
โอ้ก็ดีเลยอ่ะแล้วอ่ะ คืออยู่กับตัวเองห้าหกชั่วโมง
ครับ
ได้พิจารณาโน่นนี่นั่นได้เห็นเส้นทางได้เห็นตัวเองอันนี้อันนี้คือคือความสุขในในการวิ่งฟู
ครับ ใช่ครับผม
ของพี่โต้ง
ผมมีความสุขในการที่จะเออคือว่าถ้าเกิดบอกว่า ผมไม่อยากไปร้อยไหมอยากไปอัลต้าอะไรไหมก็อยากไปนะครับอยากไปสักครั้งหนึ่งแต่ว่า
เออ เออ
ถ้าเกิดผมยังมีความสุขกับตรงนี้อยู่อ่ะผมก็ใช้ตรงนี้ให้มันเต็มที่ก่อนแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมีโอกาสดีๆน้ำหนักผมลงเอาผมมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นผมอาจจะไปเออเออไปร้อยสักครั้งไปอะไรสักครั้งเพื่อให้มันเป็นเป็นเกียรติประวัติแก่ตัวผมเองผมก็โอเคครับ
เออ ครับ เออ ครับ ครับเออ ครับ คืออันเนี้ยขออนุญาตยกคำพี่จรัญนะครับขอขออนุญาตครับพี่จรัญพูลสวัสดิ์พี่จรัญเคยคอมเมนต์ผมว่า ฟูคืออาหารหลัก ultra คืออาหารเสริม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะคือ
ครับ
ผมผมผมอยู่ในโหมดที่เอ๊ะจะ full หรือจะ ultra full เราก็มีความสุข
ครับ
แต่แต่พอมันมีความสุขมันไม่เต็มเหมือน ultra ฮะคือการที่เราเปรียบเทียบมันน่ะผมว่ามันมันก็ไม่อาจจะไม่ถูกแล้วแหละเอามาเปรียบเทียบกันน่ะความสุขมันอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
ผมผมเลย
ก็ให้ความสุขแต่ละคนอย่างที่เขาบอกเลยครับว่ามันไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่เท่ากัน
ผมกินก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทผมก็มีความสุขแล้ว
ครับ
คุณอาจจะกินเป็นเอ่อราเมนชามละสี่ห้าร้อยค
อืมุ
ณก็มีความสุข
ครับ
ของคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนมันก็มีความสุขความสุขไม่เท่ากัน
ครับ เออ อันเนี้ยชอบมากเลยอะที่เราเราผมผมจะพูดตลอดว่าวิ่งห้าโลสิบโลก็ได้ถ้าคุณหาเจออะถ้าคุณคุณมีความความสุขจากมันพี่ต้องเรียนรู้อะไรจากการวิ่งครับ
ครับ ใช่ ครับ เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้การใช้ชีวิตจริงๆแล้วอ่ะผมใช้ชีวิตแบบคือว่าถ้าเกิดผมผ่านมาราธอนได้นะแล้วก็ถ้าเกิดผมไปเจอในเหตุการณ์ข้างหน้านะสมมุติว่าผมต้องเป็นโรคร้ายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมก็จะคิดว่าเออเนี่ยผมผ่านมาราธอนมาได้
อืมอืมอืม
ขนาดเนี้ยร้อยกว่ามาราธอน
อืม
แล้วมาราธอนของผมอ่ะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นมาราธอนที่ค่อนข้างทรมานทุกครั้ง เพราะว่าผมผมเองไม่ใช่สายที่แบบจะวิ่งเร็ววิ่ง
ครับครับ
sub สาม sub สี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือว่าค่อนข้างทรมานทุกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจบมาราธอนได้ครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้ผมผ่านการ
ครับครับ ครับ อืม
ก้าวเข้าสู่ชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อืมอืม
นะครับ คือชีวิต
อืม
จริงๆอ่ะมันไม่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบคือเราต้องผ่านขวากหนามเราต้องผ่านเราต้องผ่านอุปสรรคทุกคนเพราะฉะนั้นเอ่อ
ครับครับ ครับ ครับ
ในอุปสรรคของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
มันแบบไม่เท่ากันถ้าเกิดเราผ่านไปได้สักครั้งหนึ่งมันก็ดี
ครับ ครับ
นะครับ
เอามาเอาการวิ่งหรือการวิ่งฟูลมามาเทียบกับการใช้ชีวิต
ครับ
ผ่านเหมือนผ่านอุปสรรคความ
ผ่านอุปสรรคใช่ใช่ใช่
ยากต่างๆไปเอาล่ะมาถึงเรื่องสำคัญครับพี่โต้งครับวิ่งฟูลเป็นร้อยเนี่ยครับคิดยังไงครับ